Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเราอยู่กับหน้าค่ายของ betflikfb88 กันนะผู้ชมนะทุน 5,000 ครับผมมาลุยกันดูหน่อยครับผม ตอนนี้ลักษณะเขาไพ่แม่งกอดกันแน่นมากครับผมไม่มีสลับเลย ส่วนมากจะไหลซะมากกว่าผู้ชมนะ แดงกับน้ำเงินไหลมาพอๆกันเลยครับผมดูดิ ตอนนี้แถวหนึ่งคู่สองสาม โอ้โหสองสามขี้ตัดอีกทีกันแถวที่สี่ หน้าคู่ โอ้โห แต่ว่าในใจลึกๆชอบแดงครับผมจัดเลยมาชอบไหนไปนั้นครับผม เพราะว่าแถวที่6ตอนนี้มันมีเสมออยู่หนึ่งแล้วก็มีแดงอยู่สองไม้ เราจัดไปให้มันเป็นแดงสามเสมอหนึ่งเลยเป็นหน้าขี้ให้ต่างจากเพื่อนไปเลยคุณผู้ชมนะ มา เอาดีแม่งดาวว่าบอกตรงเปิดนี้คุณผู้ชมนะ ทักษะไม่ได้ผลนะผมบอกเลยว่าดาวเต็มๆมาดิอะไรต่ออ้าวโหหกแต้มว่ะ4 5 6โอ้โห เปิดแรกแม่งยังเสมออีกว่ะโห คราวนี้จังหวะแถวใหม่นะ จังหวะแถวไหนตอนนี้แถวหนึ่งแถวสองตัดกันนะแถวหนึ่งหน้าคู่แถวสองหน้าขี้ถ้าเป็นลักษณะนี้ขึ้นเวลาขึ้นตัดเลยครับผมเวลาขึ้นตัดเลยน้ำเงินเลย ตอนนี้มันเป็นแดงสองน้ำเงินสองอยู่นะตัวเดิมมันคือเป็นหน้าคู่คราวนี้เราตัดให้มันเป็นน้ำเงินสามแดงหนึ่งเอาง่ายๆ ให้มันไม่เป็นหน้าเหมือนเดิม มาโอเคครับผมลองลุยดูลุ้นดูหน่อยครับผมว่าเป็นยังไง โหเสียดายเมื่อกี้โหแต้มสูงนะ เสมอเฉยว่ะ โอ้ยบอดว่ะเฮ้ยเอาบอดชน ยังไงเรียบร้อยก้าวหลังมาดิโอ้โหโอ้โห แม่ง28ต่อแตกอีกแล้วผมแต่ว่าไม่ได้ใส่ครับผมโอ้ย กว่าจะได้เจอช่วงนี้ยิ่งนานๆครั้งมาอยู่ด้วยผู้ชมนะพลาดเลยครับผม เหตุผลที่เวลาเมื่อก่อนที่ว่าผมเล่นน่ะที่ว่าใส่ โบนัสไปทุกรอบเสียก็ใส่ไปเวลามันออกมาแล้วแม่งเสียดายผู้ชมนะเวลาไม่ได้ใส่ จุดไพ่คู่ตัดเปลี่ยนมาตามนั้นก่อนนะผม เห็นไหมพอแบบผมตัดขึ้นเป็นหน้าขี้3 1แถว2ผมจะให้เป็นหน้าคู่ซึ่งจะเล่นให้ไม่เหมือนกับแถวที่1นะเอาง่ายๆ มา รอดไหมเอา2แต้ม โอ้โห7 8 9 10เอามันบอดสวย <laughs> มันบอดเรา8เอาดิป๊อก8เรียบร้อยมา 19,000 เลยครับผม เอาดิ คราวนี้ต่อไปแถวที่3โอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งรถแมพน่ากลัวด้วยบางทีแถว1ตัด1 2 3เหมือนกันก็มีครับผู้ชมนะมันจับใจไม่ค่อยได้ครับผมช่วงนี้มา ชอบแดงครับผมชอบแดงก็จะขอตามแล้วกันนะผมมา ชอบแดงก็ขอตามแดงไปครับผม2แต้ม โอ้โหแม่ง7 8 9โอ้โห มันหน้าเหมือนเดิมเลยอันนี้คือตัดแถว2คือแถว2เป็นหน้าคู่1 3เป็นหน้าคี่เหมือนเดิมเลยว่ะ โอ้โหเดาใจยากมากครับผมช่วงนี้ท่านผู้ชมนะ มาเหลืออยู่ 14,000 นะผม โอ้โหจาก 20,000 กว่าเหลือ 14,000 ไม่น่าพลาดนะผม มาน่าจะน้ำเงินนะผมจัดไป ชอบน้ำเงินก็จัดเน้นๆครับผมมา จะดูมันจะมาไหมคราวนี้ ขอแค่โบนัสพอไม่ต้องถึง28ต่อก็ได้ครับผม รอดไหมโอ้โห ขอบคู่หรือเปล่าขอบคู่หรือเปล่าครับผมโอ้โหเรียบร้อยขอบคู่มาดิโอ้โห1แต้ม โอ้โห1แต้มกับเสมอว่ะโอเคผมไม่เป็นไรนะผู้ชมนะก็บวกมานิดหน่อยนะ 2,200 ครับผมไอ้ 22,000 ครับผม โอ้โหเอาเรื่องจัดนะผมก็เอาละผู้ชมนะก็พอละไม่ขอสู้ต่อแล้วกันนะผู้ชมนะได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นนะผมดีที่สุดแล้วผู้ชมนะดีกว่าไปฝืนสู้นะถ้าฝืนสู้ไปบางทีอ่ะบาคาร่ามันต้องเอากำไรรอบต่อรอบนะถ้าจะหวังเอาในทีเดียวเลยอ่ะมันเอาไม่ได้ครับผมนะครับเนาะอ่ะก็หนีแล้วกันนะผู้ชมนะก็ขอลากันไปก่อนนะผมก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ